สวัสดีครับผมโจจากร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้ว ร้านผมเป็นศูนย์รวมพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรา ร้านผมตั้งอยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บิ๊กซีหนึ่งจังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้ทางร้านมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะนำเสนอวัตถุมงคลหลวงพ่อพุทธโสธรจากวัดโสธรที่มีความน่าสนใจมากมายหนึ่งรุ่น นั่นคือพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับผมที่ออกจากวัดโสธรในปีพศสองห้าหนึ่งสี่นะครับผม องค์นี้เนี่ย ใช้ใช้ตราวัดปีพศสองห้าศูนย์เก้านะครับผมได้เกริ่นมาในหลายวิดีโอแล้วว่าพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรที่ออกจากวัดโสธรในปีพศสองห้าหนึ่งสี่เนี่ย ได้รับอิทธิพล สูงมากมาจากพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรที่ออกจากวัดโสธรในปีพศสองห้าศูนย์เก้านะครับผม เนื่องจากในปีพศสองห้าศูนย์เก้าเนี่ยเป็นปีมหามงคลมากๆนะครับที่ทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับท่านเสด็จมาพร้อมกับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับเสด็จมาพร้อมกับฟ้าหญิงอุบลรัตนราชกัญญานะครับท่านเสด็จมาประกอบพระราชพิธีวิสาขบูชา ณพระอุโบสถวัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นครั้งแรกนะครับ เมื่อวันที่สามมิถุนายนพศสองห้าศูนย์เก้านะครับในปีนั้นเนี่ยทางวัดโสธรก็มีการจัดสร้าง วัตถุมงคลทั้งพระเครื่องพระบูชามากมายนะครับหนึ่งในนั้นก็เป็นพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรปีพศสองห้าศูนย์เก้านะครับผมและพระบูชาปีพศสองห้าศูนย์เก้าเนี่ยก็มีการ ให้เช่าตลอดนะครับจนกระทั่งหมดนะครับแล้วก็ทางวัดโสธรก็มีการ จัดสร้างพระบูชาใหม่ในปีพศสองห้าหนึ่งสี่นะครับผมแล้วก็ในการจัดสร้างพระบูชาในปีพศสองห้าหนึ่งสี่เนี่ย ทางวัดโสธรก็ไม่ได้มีการซับซ้อนอะไรเขาท่านก็เอาบล็อกของปีพศสองห้าศูนย์เก้าเนี่ยมาสร้างมาสร้างต่อนะครับผมทีนี้เนื่องจาก บล็อกในปีพศสองห้าศูนย์เก้าเนี่ยด้านหลังองค์พระบูชาเนี่ยใช้ตราวัดปีพศสองห้าศูนย์เก้าเนี่ยครับแล้วก็ส่วนลายเซ็นเนี่ยเป็น สมณศักดิ์เจ้าวาดวัดโสธรในสมัยนั้นในปีพศสองห้าศูนย์เก้าท่านเป็นพระราชพุทธิรังสีนะครับผมแต่เนื่องจากปีพศสองห้าหนึ่งสี่เนี่ยเจ้าวาดองค์เดียวกันนะครับท่านดอเจียมกุลวานิชเนี่ยท่านท่านเลื่อนสมณศักดิ์เป็นจากพระราชพุทธรังสีเป็นพระเทพคุณาธารนะครับดังนั้นทางวัดโสธรก็จึงมีการจัดแก้นะครับ ลายเซ็นด้านหลังนะครับสมณศักดิ์ของท่านจากพระราชพุทธิรังสีในปีพศสองห้าศูนย์เก้าให้ตรงกับปีพศสองห้าหนึ่งสี่ซะก็คือปีเออก็คือเอ่อลายเซ็นพระเทพคุณาธารนะครับ หลังจากแก้เสร็จนั่นนั่นคือความหมายของคำว่าบล็อกแรกคือใช้บล็อกแรกของปีพศสองห้าศูนย์เก้าเพียงแต่แก้ลายเซ็นนะครับจากพระราชพุทธิรังสีเป็นพระเทพคุณาธารอันนี้คือที่มาของบล็อกแรกนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นทางวัดโสธรก็มีการจัดสร้างบล็อกที่แก้บล็อกตาโบคือใช้ตาวัดปีพศสองห้าศูนย์เก้าแล้วก็ตามิสระคล้ายโบก็เรียกตาโบแล้วก็ลายเซ็นพระเทพคุณาธารเหมือนกันส่วนอันที่สามนะฮะดูกว้างๆก็เป็น บล็อกก็แก้ตัวพศไปเลยเป็นสองห้าหนึ่งสี่นะครับแล้วก็ลายเซ็นพระเทพคุณาธารนะครับผม แล้วก็ พระบูชาที่จะสร้างในสมัยปีพศสองห้าหนึ่งสี่เนี่ยก็เหมือนกับปีพศสองพันสิบเก้าคือท่านมีการจัดสร้าง มีเพียงสี่ขนาดคือขนาดหน้าตักสามนิ้วห้านิ้วเจ็ดนิ้วแล้วเก้านิ้วนะครับแต่ที่พิเศษก็คือว่าตรงเจ็ดนิ้วเก้านิ้วเนี่ยเราเรียกแบบหน้าโบราณคือหมายความว่าหน้าตักโบราณหมายความว่า ตรงสามนิ้วเนี่ยหน้าตักวัดเข่าถึงเข่าก็สามนิ้วห้านิ้วก็วัดเข่าถึงเข่าได้ห้านิ้วนะครับแต่ตรงเจ็ดนิ้วเนี่ยที่เราเรียกแบบโบราณเจ็ดนิ้วเนี่ยแต่ว่าจริงอ่ะหน้าตักเข่าถึงเข่าจะได้หกนิ้วนะครับประมาณนะครับส่วนหน้าตักที่เรียกว่าเก้านิ้วแบบโบราณเนี่ย หน้าตักเข่าถึงเข่าวัดจริงได้แค่เจ็ดนิ้วอันนี้คือเป็นขนาดหน้าตักใหญ่สุดที่วัดโสธรสร้างในขณะนั้นนะครับซึ่งการจัดสร้างแบบนี้เนี่ย ก็มีจัดสร้างตั้งแต่ปี เอาน่าจะเป็นปีศูนย์สามไล่ลงมาเลยนะครับแบบนี้นะครับแบบโบราณนะครับจนถึงปีประมาณสองห้าสองศูนย์นะครับผมแล้วก็เนื้อเนื้อของพระบูชามีการจัดสร้างเพียงสองเนื้อเท่านั้นคือเนื้อทองเหลืองแล้วก็เนื้อสามกษัตริย์นะครับผมแต่ที่จะนำเสนอวันนี้เนี่ยก็เคยเคยนำเสนอวิดีโอไปแล้วหนึ่งครั้งพอดีได้องค์นี้มาองค์นี้เขาท่านท่านครอบโป๊ะมาครับสวยงามมากก็เลยนำมาเสนอดูนะครับผมก็เป็นพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับออกวัดโสธรในปีพศสองพันสิบสี่นะครับแล้วก็เป็น ใช้ตราวัดปีพศสองพันสิบเก้าเราเรียกว่าบล็อกแรกนะครับที่ผมเรียนไปแล้วนะครับแล้วก็คือแก้เป็นบล็อกแรกที่แก้จากบล็อกต้นพิมพ์สองห้าศูนย์เก้านะครับมาแก้จากลายเซ็นพระราชพุทธรังสีเป็นพระเทพคุณาธานนะครับผมแล้วก็องค์นี้เนี่ยที่นำเสนอจะเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับแล้วก็ขนาดหน้าตักก็คือ ใหญ่ที่สุดของทางที่วัดสร้างก็คือเก้านิ้วแบบโบราณนะครับแต่ว่าจริงเนี่ยหน้าตักได้เจ็ดนิ้วนะครับผม แล้วก็เป็นก้นดินไทยนะครับในหนังสือนี่ยังไม่มีนะครับหนังสือเนี่ยเห็นเห็นแต่เนื้อทองเหลืองนะครับแล้วก็เป็นแบบตาโบที่เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับ ก็หนังสือนี่เป็นหน้าตักโบราณหกนิ้วนะครับแล้วก็ วัดจริงก็ วัดจริงแต่หนังสือเขียนเป็นหกนะแต่จริงๆรุ่นนี้คือรุ่นเจ็ดนิ้วนะโบราณนะครับวัดจริงหกนิ้วนะครับแล้วก็นี่ฮะเคยใช้ตาบศสองห้าศูนย์เก้าออกวัดในปีพศสองพันสิบสี่นะครับที่ด้านหน้า นะครับก็แน่นอนสระโอก็เป็นสระตัวทีนะครับด้านหลังก็แบบนี้นะครับอันนี้พอดีพอดีเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับที่ผมจะนำเสนอวันนี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์ใช้ตาวัดศูนย์เก้านะครับแล้วก็ลายเซ็นพระเทพคุณาธานนะครับ สังเกตตรงทานนะครับถ้าเป็นบล็อกแรกเนี่ยทานเนี่ยจะเป็นลักษณะหัวตรงนะครับถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองโดยทั่วไปจะมีตอกเลขนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อสามกษัตริย์จะไม่มีนะครับแล้วก้นดินไทยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูที่องค์จริงกันครับสักครู่นะครับ โอเค โอ้ลำการงานสร้างสวยงามนะครับ โอเค ก็ ที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้ก็เป็นพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับผม ออกพระโสธรนะครับในปีพศสองห้าหนึ่งสี่นะครับผมก็เป็นพระบูชาเนื้อสามกษัตริย์นะครับแล้วก็ขนาดตัก ถ้าเรียกแบบโบราณคือเก้านิ้วนะครับคือขนาดหน้าตักที่ใหญ่ที่สุดที่ทางวัดโสธรจัดสร้างนะครับแต่ถ้าวัดจริงคือได้เจ็ดนิ้วนะครับเข่าถึงเข่านะครับ องค์นี้เป็นใช้ตราวัดปีพศสองห้าศูนย์เก้านะครับแล้วก็ เราเรียกบล็อกแรกนะครับเดี๋ยวด้านหลังจะเห็นนะครับคือแก้จากลายเซ็นพระราชพุทธรังสีเป็น พระเทพคุณาทานนะครับผมซึ่งองค์นี้ถ้าดูพระพักตร์เนี่ยพระพักตร์ท่านก็จะเหมือนกับปีพศ สองห้าศูนย์เก้าเลยนะครับเดี๋ยวดูหนังสือนี่ครับ นี่ครับคือพระพักตร์นี้เลยนะครับเดียวกันอันนี้คือพระ บูชาหลวงพ่อโสธรนะครับปีพศสองห้าศูนย์เก้านะครับลายเซ็นพุทธิรังสีนะครับ นะครับเนี่ยด้านหลังใช้ตราวัดศูนย์เก้า นะครับหน้าตัก แต่หนังสือที่เขาเขียนหน้าตักที่วัดจริงคือเจ็ดนิ้วนะครับแต่ก็คือรุ่นนี้คือเรียกแบบโบราณเก้านิ้วนะครับ นะครับหน้าหน้าพักแบบเดียวกัน นะครับพระพักเดียวกันเลยนะครับ วักเดียวกันนะครับ ก็ ครับที่เรียนก็เป็นแบบนั้นนะครับไม่ซับซ้อนอะไรนะครับเอ่อตรงนี้เนี่ยเขาผมได้มาเนี่ยคือท่าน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 ครอบโป๊ะมานะครับอันนี้คือผิวเดิมเลยนะครับแต่เจ้าของเดิมท่านครอบโป๊ะมาแล้วสึกแต่ท่านเนี่ยสึกจะก่อนครอบโป๊ะเนี่ยท่านมีการแปะทองไว้นะครับ แล้วก็เอ่อ แล้วก็ท่านก็มีสึกมีเช็ดทองออกนะครับก็มีคราบทองอยู่แต่เนื้อผิวเนี่ยท่านผิวเดิมนะครับผิวถือว่าสวยงามมากนะครับคือผิวท่านถูกครอบโป๊ะแต่ปีพศสองพันสิบสี่นะครับองค์นี้ นะครับแล้วก็จุดสังเกตหนึ่งก็คือว่าถ้า บางคนเนี่ยสงสัยเพราะว่าเนื่องจากลายเซ็นพระเทพคุณาทานเนี่ยตราวัดปีพศสองห้าศูนย์เก้าลายเซ็นพระเทพคุณาทานเนี่ยท่าน สมณศักดิ์เนี่ยท่านท่านดอเจียมกุลวณิชเนี่ยท่านเป็นเจ้าวาดวัดโสธรองค์เดียวกันนะครับตั้งแต่ปีพศ ท่านเป็นเจ้าวาดวัดโสธรปีพศสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับยาวจนถึงประมาณท่านมรณภาพประมาณปีพศสองห้าสี่ศูนย์นะครับ ส่วนลายเซ็นพระเทพคุณาทานเนี่ยท่านท่านได้รับสมณศักดิ์นี้เนี่ยในปีพศสองห้าหนึ่งสี่ ถึงปีพศสองห้าสามศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นหลายแล้วก็ทางวัดเนี่ยบางครั้งก็ใช้ตราวัดศูนย์เก้านะครับแล้วก็ลายเซ็นพระเทพคุณาทานที่ยาวมากถึงปีพศสองห้าสามศูนย์คำถามคือว่าเอาแล้วจะทราบยังไงว่าเอ่อท่านท่านองค์เนี้ย เอ่อท่านออกปีไหนนะครับถ้าเป็นปีพศสองห้า ศูนย์แปดก็ไม่ยากเพราะลายเซ็นท่านเป็นพระพุทธรังสีนะครับส่วนปีสองห้าศูนย์เก้าเนี่ยลายเซ็นด้านหลังสมณศักดิ์ท่านเลื่อนพอดีจากพระพุทธรังสีเป็นพระราชพุทธรังสีก็ก็ไม่ซ้ำซ้อนอะไรนะครับแต่พอปีสองห้าหนึ่งสี่ปุ๊บเนี่ยก็ ก็ลายเซ็นเป็นลายเซ็นท่านคือพระเทพคุณาทานแต่ก็ได้แต่แต่แต่ดันใช้บล็อก ด้านหลังเป็นสองห้าศูนย์เก้านะครับแล้วก็บางครั้งวัดโสธรก็ใช้ถึงรุ่นนี้แบบนี้จนถึงปีพศสองห้าสามศูนย์แต่ที่สังเกตคือว่าถ้าออกในปีพศสองห้าหนึ่งสี่ง่ายๆเลยนะครับ หนึ่งนะครับจำพระพักไว้ถ้าถ้าเป็นพักเก้านิ้วนะครับ ถ้าเป็นพระพักเก้านิ้วนะครับแล้วก็ หน้าตักวัดจริงเจ็ดนิ้วเนี่ย หนึ่งด้านหนึ่งก็คือว่าตรงหลวงพ่อโสธรเนี่ยครับตรงลักษณะฟอนต์หลวงพ่อโสธรท่านเป็นฟอนต์แบบนี้นะครับแล้วก็ตรงสระโอตรงโสธรนะครับ ก็จะเป็นแบบแบบหัวเรือนะครับเป็นแบบหัวเรือ นะครับเป็นแบบหัวเรือเนี่ยเห็นนะครับไอ้ไม่เป็นแบบเป็นแบบตัวทีนะครับเป็นแบบตัวทีโทษทีนะครับเป็นแบบตัวทีฟอนต์แบบนี้นะครับตรงหลวงพ่อโสธรตรงสระโอท่านเป็นตัวที นะครับตัวโอเนี่ยเป็นลักษณะตัวทีนะครับ แล้วก็ ด้านหลัง ด้านหลังก็อันนี้ตาวัดศูนย์เก้านี่ก็ไม่ไม่ซับซ้อนอะไรนะครับแล้วก็ลายเซ็นนี้พระเทพคุณาทานแล้วก็ตรงฐานเนี่ยแบบตรงนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือรุ่นนี้ก็คือก็จะเป็นก้นดินไทยหมดนะครับเป็นก้นดินไทยนะครับแน่นอน นะครับก้นดินไทยแน่นอน แล้วก็ตรงฟอนต์เนี่ยฮะบอกบอกง่ายมากเลยเพราะว่าพระที่ออกปีสองห้าหนึ่งสี่เนี่ยเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงสระโอเนี่ยท่านเป็นตัวทีนะครับหมายความว่าถ้าเป็นสระโอตัวทีเนี่ย ออกปีสองห้าหนึ่งสี่นะครับแทบจะทุกองค์เลยนะครับผม แล้วก็แต่ถ้าเป็นช่วงระหว่างหนึ่งห้าถึงปีสองห้าสองศูนย์เนี่ยสระโอที่ผมเรียนก็คือเป็นลักษณะหัวเรือหัวเรือหมายถึงว่าท่านจะตัวตัวตัวโอเนี่ยไอ้ตัวตัวโอของโสธรเนี่ยก็จะขยับขึ้นหน่อยที่ผมมีทำไว้ในหลายวิดีโอนะครับเป็นเป็น ลักษณะคล้ายหัวเรือนะครับอันนั้นคือช่วงประมาณปีหนึ่งห้าถึงสองห้าสองศูนย์นะครับแต่ถ้าหลังปีสองห้าสองศูนย์เนี่ยสระโอท่านจะเป็นโค้งคล้ายคลื่นเลยนะครับเป็นโค้งเป็นโค้งแบบโค้งคล้ายคลื่นเลยนะครับซึ่งก็ทำในหลายวิดีโอแล้วนะครับโอเคก็ เอ่อไม่ซ้ำซ้อนอะไรนะครับผมตรงนี้ก็สวยงามมากขอบแบบโป๊ะนะครับถ้าใครสนใจดูพระเครื่องพระบูชารุ่นอื่นทางร้านผมนะก็สามารถติดตามผมได้ทาง Facebook ผมนะครับชื่อจริงผมเลยวรฤทธิ์เจริญรมนะครับภาษาอังกฤษก็เอ่อ W O R A R I T แล้วก็ C H A R O E N แล้วก็ R O M นะครับหรืออีก Facebook นี้ที่ผมสร้างใหม่คือโจวัตสอนแปดริ้วนะครับหรือหลายคนก็ติดตามผมทางเพจก็ได้นะครับเพจผมชื่อเพจร้านพระเครื่องโจวัตสอนเมืองแปดริ้วนะครับ โดยท่านเข้าเฟซบุ๊กของท่านนะครับแล้วลอง search คำว่าร้านพระเครื่องโจวัดสอนเมืองแปดริ้วก็จะขึ้นนะครับผมหรือเข้า Google นะครับพิมพ์คำว่าร้านพระเครื่องโจวัดสอนเมืองแปดริ้วก็จะขึ้นเพจผมเช่นเดียวกันนะครับ หรืออีกซอสหนึ่งที่คนติดตามผมมากคือทาง ไลน์ นะครับโดยเพิ่มผมเป็นเพื่อนนะครับ ไลน์ ไอ ดี ผม joseph w นะครับ J O S E P H W นะครับเพิ่มผมเป็นเพื่อนนะครับแล้วเข้าไปดูในโพสต์ ไลน์ Boom นะครับผมทั้งหมดนะครับทั้ง Facebook ผมวริเจริญลมโจวัชรเมืองแปดริ้วเพจผมร้านพระเครื่องโจวัชรเมืองแปดริ้วและโพสต์ไลน์บูมผมโจวัชรแปดริ้วเนี่ยผมลงพระพระพระเครื่องพระพระบูชาหลวงพ่อโสธรล้วนๆเลยนะครับยาวมากนะครับที่ลงทั้งหมดที่ท่านท่านต้องสโคมือลองดูนะครับทุกองค์เนี่ยถ้าเกิดยังมีในรูปมีอยู่ใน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 เฟซหรือในเพจหมายความว่าผมมีให้เช่านะครับเพราะว่า ทั้งผมเองเป็นหนึ่ง collector พระบูชาและพระเครื่องหลวงพ่อโสธรและผมเคยเรียนแล้วว่า ในแปดริ้วมีชมรมพระเครื่องเมืองแปดริ้วนะครับแล้วผมเองก็ เป็นหนึ่งในคณะเป็นหนึ่งในกรรมการและก็เลขาของชมรมพระเครื่องเมืองแปดริ้วนะครับซึ่งเป็นชมรมพระเครื่องที่ใหญ่สุดในแปดริ้วนะครับแล้วก็เวลามีการจัดงานประกวด พระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อโสธรเกจิทั่วไปนะครับก็ร่วมกับทางจังหวัดฉะเชิงเทราผมเองก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัดสินพระบูชาและเกจิอื่นของหลวงพ่อโสธรนะครับ ร่วมกับคณะกรรมการสองท่านทุกปีนะครับผมและผมเองก็เนื่องจากผมเป็น collector นักพระเครื่องพระบูชานะครับก็เลยมีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นอันไหนที่ลงไว้นะครับมีหมดนะครับลองไล่ดูนะครับหรือถ้าหาไม่เจอก็สามารถติดต่อมือถือผมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สอง นะครับ แล้วก็ที่ ที่จะ contact ผมได้เนี่ยนอกจากทาง ที่ผมลงไว้นะครับแต่อยากทราบว่าติดต่อได้ยังไงเนี่ยท่านทุกอันไหนที่ทุกทุกทุกช่องทางที่ผมลงไว้ไม่ว่า Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่หรือหน่วยเอ่อหรือกลุ่มพระอื่นต่างๆเนี่ยท่านลองไล่ดูด้านหลังเนี่ยผมจะมีเขียนเลย Facebook ชื่ออะไรนะครับเบอร์โทรศัพท์ผม ไลน์ ไอ ดี ผมนะครับลิงก์มีหมดเลยนะครับผมโอเค แล้วก็แต่ถ้าต้องการดูแบบกว้างๆนะก็สามารถติดต่อได้ทางสองซอสคือทาง TikTok ก็ได้นะครับโจพระสอนแปดริ้วนะครับในนั้นผมก็ลงไว้ทั้ง พระเครื่องพระบูชานะครับแล้วก็ลงไว้ในแต่ละรูปถ่ายรูปไว้นะครับแต่ละมุมนะครับแล้วก็ถ้ามีโบชัวก็แนบโบชัวไปด้วยนะครับ แล้วก็อธิบายสั้นๆนะว่าเป็นพระรุ่นไหนปีไหนเนื้ออะไรนะครับหรือสามารถติดตามผมได้ทางเพจดังของทางกรุงเทพก็ได้คือเพจท่าพระจันทร์นะครับถ้าพิมพ์เข้า Google นะครับพิมพ์ท่าพระจันทร์ภาษาไทยนะครับรอเรือกรันนะครับหรือภาษาอังกฤษก็ท่าพระจันทร์ก็ T H A P R A C H A N นะครับเข้าท่าพระจันทร์นะครับแล้วลอง เข้าไปแล้วก็ลอง search คำว่าโจพระสอนแปดริ้วก็จะเข้าสู่เพจผมแหละแต่เนื่องจากท่าพระจันทร์เนี่ยท่านจำกัดรายการในการลงเพียงหนึ่งร้อยรายการแล้วก็รายการละสี่รูปผมก็ลงเต็มแบบนั้นนะครับแต่ถ้าต้องการดูรายการมากกว่านั้นนะครับ ก็เข้ามาดูที่ Facebook ผมหรือเพจได้หมดนะครับหรือทางโพสต์ไลน์บูมลงเหมือนกันหมดนะครับซึ่งในนั้นผมเชื่อว่าน่าจะ สองสามร้อยรายการนะครับแล้วก็แล้วก็ที่บอกนะครับว่าทุกองค์ที่ผมลงนะครับผมมีให้เช่าเลยนะครับเพราะผมมีหลายองค์นะครับผมพระบูชาเนี่ยผมมีหลัก น่าจะสักสามร้อยเมื่อที่บ้าน ครับผม หลวงพ่อโสธรล้วนๆนะครับเอ่อเป็นวัดโสธรหรือไม่ก็หน่วยงานอื่นจัดสร้างพุทธาภิเษกวัดโสธรหลายคนหาพระเครื่องไม่เจอหรือพระบูชาไม่เจอนี่ก็จะส่วนใหญ่ก็จะโทรหาหาผมนะครับแล้วก็ส่งทางไปรษณีย์กันนะครับโอเคแต่ถ้าต้องการดูองค์จริงแบบนี้ก็สามารถติดตามผมได้ที่ช่อง YouTube ผมนะครับร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วนะครับแต่ท่านเข้า YouTube นะครับพิมพ์คำว่าโจพระโสธรก็ได้นะครับแล้วจะเข้าจะเห็นและชื่อว่าร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วก็ กดมือเข้าไปนะครับก็มีทริคนิดนึงก็คือลองหาคำว่า playlist นะครับเพราะว่าในหมวด playlist เนี่ย ผมแยกหมวดให้ท่านดูง่ายๆนะครับมีหมวดพระเครื่องหลักๆก็มีหมวดพระเครื่องกับหมวดพระบูชานะครับพระเครื่องก็มีพระเครื่องทั้งแยกเป็นหมวดพระเครื่องหลวงพ่อโสธรที่เป็นเนื้อทองคำนะครับแล้วก็มีพระเครื่องที่เป็นเนื้ออื่นเช่นเนื้อเงินเนื้อสามกษัตริย์เนื้อทองแดงรมดำเนื้อกระไหลทองอะไรก็แล้วแต่ส่วนหมวดพระบูชาเนี่ยก็มีพระบูชาตั้งแต่ สองสี่เก้าเจ็ดถึงสองห้าสองศูนย์นะครับอีกหมวดหนึ่งนะครับก็ผมลงไว้หมดตั้งแต่รุ่นพระบูชารุ่นแรกสองสี่เก้าเจ็ด แบบบสตรงบสโค้งแล้วก็ไล่มาแต่สองสี่เก้าแปดศูนย์สามผมลงไว้หมดเลยนะครับก็พอส่วนใหญ่พระบูชาเนี่ยผมจะมีค่อนข้างครบแต่ไม่ครบทุกหน้าตักนะครับหน้าตักบางหน้าตักหาเป็นหลักล้านนะครับไม่แพงมากไม่ไหวนะครับหาบางครั้งก็หาไม่เจอเจอก็ราคาค่อนข้างสูงมากๆนะครับบางครั้งบางบางองค์เนี่ยเห็นแต่เห็นแต่องค์จริงแต่ collector อื่นเนี่ย ทับน้อยมากเลยนะครับ แล้วก็ส่วนอีกอีกหมวดนึงก็เป็นพระบูชาหลวงพ่อโสธรนะครับหลังปีสองห้าศูนย์ศูนย์เป็นต้นไปถึงปัจจุบันผมก็ลงมีหลายหลายหน้าต่างหลายไซส์นะครับโอเคครับในเบื้องต้นก็ประมาณนี้จากยาวแล้วแล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามไงฝากกดไลค์กดติดตามทุกทางช่องทางผมนะครับทุกทางเพจทางทาง TikTok ทางช่องท่าพระจันทร์ด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ ขอสุดท้ายก็ขอก็มีโอกาสก็มากราบองค์หลวงพ่อพุทธโสธรที่แปดริ้วนะครับพาครอบครัวมาทานอาหารอร่อยๆและซื้อของฝากกลับกันนะครับสุดท้ายนี้ก็ ขอบารมีองค์หลวงพ่อพุทธโสธรคุ้มครองทุกท่านนะครับให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยค้าขายร่ำรวยนะครับเจริญในหน้าที่การงานนะครับขอบคุณมากนะครับก็คุณมีความสุขนะครับสวัสดีนะครับ